อย่างในภาวะแบบนี้เนี่ยบางคนบอกว่า DCA เนี่ยตลาดหมีๆเนี่ยเอามือเปล่าไปรับมีดไหมจะหยุดชะลอ DCA ตอนนี้ก่อนไหมหรือว่าจะต้องปรับลดวงเงินก่อนดีไหมในในมุมมองของพี่เอ็มเนี่ยจะแนะนำนักลงทุนอย่างไรดีครับในภาวะที่เอ่อตลาดเนี่ยกำลัง panic แล้วก็หลายๆคนกำลังกลัวเรื่อง recession ตลาดหมีอะไรช่วงเวลานี้ครับพี่เอ็มแนะนำยังไงดีครับสำหรับคนออมเงิน
คือก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ DCA เนี่ยก็เป็นอีก way หนึ่งนะคะในการออมเงิน แต่ว่าเราแค่ไม่ได้ไปออมเงินใน เอ่อ ธนาคารไม่ได้ฝากเงิน เพราะว่า DCA เนี่ยก็คือเป็นการที่เราเนี่ยเอาเงินเนี่ยเข้ามาในพอร์ตเนี่ยทุกอาจจะทุกเดือนหรือว่าทุกไตรมาสทุกสัปดาห์แล้วแต่ว่าเราจะเลือกว่าเราต้องการความถี่แค่ไหน แล้วก็เรื่อง DCA เนี่ยที่บอกว่าเออมันจะเข้าไปรับมีดก็ต้องบอกว่าในเรื่องของภาพของการลงทุนเนี่ยเรา
ครับ
คือเราก็ใช้ความสามารถนะคะในการวิเคราะห์ดูสถานการณ์เนี่ยดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ unpredictable เกิดขึ้นได้เช่นกัน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการประโยชน์ของ DCA เนี่ยคือมันคือเรื่องของตัวการเฉลี่ยนะคะในส่วนของตัวทุนนะคะที่เราเอาเข้าไปลงทุน
อืม อืมๆ
ก็คือราคาที่เราได้เนี่ยมันคือราคาเฉลี่ย มันอาจจะไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุด แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะไม่ใช่ราคาที่สูงที่สุด เพราะว่าคือต้องบอกว่าโดยปกติเนี่ยคนเราเนี่ยมันมีเรื่องของอารมณ์นะคะมาเกี่ยวข้อง ถ้าเกิดเวลาเราลงทุนเนี่ย
อืม
ตัวอารมณ์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญ คืออย่างบางทีเนี่ยพอตลาดลงไปเยอะๆเนี่ยก็อย่างที่บอกคนเราก็มีความ fear ค่ะกังวลก็คือ่อาจจะไม่อาจจะไม่สับอาจจะกลัวไม่กล้าลงทุนเลย
ใช ครับ
แต่ว่าพอเห็นตลาดโอ้โหขึ้นมา
อืม
สองสาม วันเอาแล้วฉันจะตกรถไหมฉันจะต้องรีบเข้าไปรีบเข้าไปก็คือ FOMO เข้าไปแย่งกันแย่งราคาเข้าไป
<chuckles> จริงจริงจริง
แต่พอกลายเป็นว่าพอเข้าไปปุ๊บราคาตกเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้
ใช่ เออ
ฉะนั้นเนี่ย DCA เนี่ยมันก็คือลด emotion ลดการใช้อารมณ์ในการ ก็คือเฉลี่ยไปเลย คือราคาเรามีราคาว่าเราจะต้องเฉลี่ยนะจุดนี้จุดนี้จุดนี้ ฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่กลัวนะคะการเข้าไปลงทุน
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ เวลาที่เราบริหารพอร์ตในการลงทุนเนี่ยใจความสำคัญเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว asset allocation ก็คือการกระจายไปในสินทรัพย์ที่หลากหลายเพื่อช่วย
อืม
balance เพื่อช่วยเกลี่ยในเรื่องของตัวความเสี่ยงต่างๆและผลตอบแทน ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตัว DCA เนี่ยก็เป็น allocation อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการเฉลี่ยราคาต้นทุนที่เข้าไปเนี่ยทำให้พอร์ตของเราเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าความผันผวนเนี่ยมันอาจจะน้อยน้อยลงนะคะกว่าการที่เราจะแบบรีบเข้าหรือว่ารีบออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนที่ต้องการแบบออมเงินในระยะยาวเนี่ยบอกเลยว่า DCA ดีมาก
อืม
คือสมมุติถ้าเกิดเราเตรียมเงินแบบว่าเฮ้ยเรากะว่าเฮ้ยแบบเราจะเตรียมเงินไว้เกษียณเนี่ยยิ่งยิ่งระยะเวลาในการลงทุนของเราเนี่ยมันยืดขยายออกไปเนี่ยอย่างที่ที่กราฟเมื่อกี้นะคะที่เราโชว์ให้ดูเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าภาพของ
อืม
long term เนี่ยเอ่อพอมันมีการเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเข้าไปเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยเราจะได้พอร์ตการลงทุนที่มันค่อนข้าง healthy นะคะต้องต้องเรียนอย่างนี้แล้วก็เอ่อสมมติเราย้อนกลับไปดูในอดีตเนี่ยสิบปีที่แล้วเนี่ยคือคนที่ลงทุนใน หุ้นนะคะสหรัฐ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยก็คือกำไรนะ
ครับ
คือถึงแม้ว่าในระหว่างทางเนี่ยจะเจอกับแบบวิกฤตไปนู่นนั่นนี่
อืม
แต่ว่าคือท้ายที่สุดเนี่ยกราฟมันก็มีการแบบปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะคะ ก็ก็เรียนอย่างนี้ว่าก็คือ DCA เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในวิธีนะคะในการหนึ่งก็คือช่วยออมเงิน สอง คือช่วยกระจายความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีนะคะ ในเรื่องของตัวเราพอร์ตการลงทุนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวอย่างที่เมื่อกี้mention โปรแกรมของ Merchant ไปนิดนึงนะคะว่า Smart Invest เนี่ยคือนอกจากในเรื่องของตัวมีผู้เชี่ยวชาญนะคะมาจัดพอร์ตให้ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยปรับพอร์ตให้นะคะ แล้วก็
ครับ
มีในส่วนของตัวการปรับนะคะ adjust ในส่วนของตัว asset allocation เนี่ยให้มันมีสัดส่วนการลงทุนเนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยมันก็ยังมีในเรื่องของตัวฟังก์ชัน
อืม
DCA นะคะ ซึ่งถ้าเกิดนักลงทุนที่เปิดพอร์ตกับทาง
อืม
Merchant Partner เนี่ย ก็คือ หนึ่ง ก็คือ benefits ก็คือได้ใช้โปรแกรมนี้ ซึ่งถามว่าทาง Merchant เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราขายกองที่แบบหลากหลายของหลายบลจมากนะคะ ก็สามารถแบบคือในเราก็จะมีโมเดลให้แหละว่าจะลงตัวไหนตัวไหนตัวไหน แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนักลงทุนก็สามารถเลือก DCA ได้ว่าเออเดือนนี้เราจะเราจะเซตไว้ว่าเราจะ DCA เท่านี้เท่านี้ทุก period เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็ ระบบก็จะมีการช่วยนะคะในเรื่องของตัวการ DCA นะคะก็ช่วยกระจายความเสี่ยง แล้วก็ เพิ่มโอกาสนะคะในการลงทุนให้กับนักลงทุนค่ะ